ของแซบของบ้านเราอันนี้นะครับกลายเป็นอาวุธกู้ชาติมาแล้วนะครับน้องคือมดแดงและรังมดแดงนะครับอันนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อสมัยอยุธยาเลยนะครับเมื่อสมัยอยุธยาเนี่ยเวลาทหารเขารบกันนะครับหรือว่าเขาจับข้าศึกมาได้เนี่ยทางพี่ๆที่เป็นนักรบสมัยโบราณเนี่ยเขาก็จะจับข้าศึกมานะครับแล้วก็มัดเอาไว้บางทีเขาก็มัดเอาไว้แล้วก็อุ้มแล้วก็เอาไปนั่งทับรังมดแดงไว้หรือว่าบางทีก็เนี่ยเอารังมดแดงเนี่ยเอามายัดเข้าไปในแท่งมหัศจรรย์นะครับเอาใส่เข้าไปในกางเกงให้มันเข้าไปคุยกับแท่งมหัศจรรย์นะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับมดที่อยู่ในรังเนี่ยก็แตกฮือนะครับระดมพลออกมาลุมถึงลุมกัดลุมกินนะโอ้ยวุ่นวายเจ็บแสบทรมานนะครับด้วยความที่ในกามของมดแดงครับมันมีเขี้ยวที่เป็นพิษอยู่พอมันกัดเราเนี่ยมันจะทำให้เราเกิดอาการปวดแสบแล้วก็คันนะครับบางคนเนี่ยโดนลุมกัดเยอะๆก็มีอาการแพ้แล้วก็ตุยได้เลยนะครับก็น่ากลัวนะครับเด็กๆเนี่ยเวลาไปเล่นเนี่ยต้องระวังนะครับโดยเฉพาะใต้ต้นมะม่วงเนี่ยผมเคยนะครับรังมันตกลงมาแล้วผมก็เดินไปเหยียบเนี่ยดีนะมันไม่ได้เข้าไปในกางเกงมันกัดขาผมเฉยๆผมรีบวิ่งเอาน้ำล้างออกทันนะครับระวังกันดีๆนะครับกัดเจ็บมากนะทุกคนมันเลยกู้ชาติได้เนี่ยเพราะมดแดง <laughs> แล้วก็ไข่มันเนี่ยอร่อยมากเลยนะครับเป็นของสูงนะครับอยู่บนต้นไม้นู่นนะกว่าจะเอามากินได้โดยเฉพาะพี่น้องภาคอีสานนั่นแหละชอบเอามากินกันนะครับยำกันจนจะสูญพันธุ์แล้วนะครับเนี่ยยำไข่มดแดงเนี่ยก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมเคาะหน้าจอให้ผมสองทีนะครับแล้วก็ติดตามนะครับอย่าลืมแชร์กับคนชอบกินไข่มดแดงด้วยนะครับว่ามดแดงไทยเนี่ยเคยกู้ชาติมาแล้ว